กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ อี พี นี้เป็นรัศมีจันทร์ อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ จากบานหน้าต่างช่องแคบยาวนั้น สามารถมองเห็นลานกว้างหน้ามุกเด็ด ซึ่งใช้เป็นที่ปรากฏพระองค์ของสุลต่านได้ถนัด จากผู้คนที่ทยอยกันเข้ามาเป็นกลุ่มๆค่อยๆแออัดกันขึ้นทุกที เจ้าหญิงเอลยาถอนพระทัยยาว ลดพระหัตถ์ลงจากม่านที่ทรงแหวกออกเป็นช่อง พอทอดพระเนตรออกไปเบื้องนอก พลางผินพระพักตร์มาทางเบื้องหลัง งานชิ้นสำคัญกำลังรอเราอยู่เบื้องหน้า ถ้าเธอทำสำเร็จจะเท่ากับว่า งานที่เราทำมาแล้วเรียบร้อยไปกว่าครึ่งร่างสูงระหงในชุดขาวที่กำลังนั่งเหยียดมือให้ผู้ที่แต่งกายละไม้คล้ายคลึงกัน พันผ้ายิ้มนิดๆ ราวกับมีความมั่นใจในตนเองเป็นอย่างยิ่ง อาจจะเรียบร้อยอย่างที่เจ้าหญิงทรงหวัง คำตอบมีลักษณะกินในจนทำให้อีกฝ่ายขมวดพระโขนงฉันไม่ชอบคำว่าอาจจะในงานที่ฉันทำทุกอย่าง ควรจะเป็นต้องเรียบร้อย ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ค่ะ ถ้า สำนวนไม่แสดงว่าหวั่นไหวกลัวเกรงแต่ประการใด พร้อมกันนั้น ก็ลองขยับข้อมือที่พันผ้าไว้ ถ้า เจ้าหญิงเอลยาเลิกพระโขนงค่ะ ถ้า คนพูดย้ำ พลางเดินกลายไปยังช่องหน้าต่าง กรีดชายม่านยกขึ้นดูนิดนึง ถ้าอะไร ตั้งแต่ดิฉันทำงานถวายมา ดูเหมือนเจ้าหญิงจะยังไม่ได้ทรงทำตามคำมั่นสัญญาเลย ค่าจ้างงั้นหรือ ดิฉันเหนื่อยจริงๆหน้าที่หันมายิ้มระรื่น ตรงข้ามกับข้อความที่กำลังพูดอยู่ เจ้าหญิงไม่คิดว่า ดิฉันควรจะได้ค่าเหนื่อยก่อนค่าจ้างหรือคะ ดวงเนตรของเจ้าหญิงเอลยาแน่นิ่ง แวววามอย่างประหลาด เธอต้องการอะไร โถ ฝ่ายนั้นอุทานเสียงหวาน ดิฉันหรือคะ จะกล้าเรียกร้องจากเจ้าหญิง เราร่วมมือกัน ร่วมหัวจนท้ายกันมาถึงป่านนี้แล้ว อะไรอะไรเราก็รู้กันอยู่แก่ใจ จริงไหมคะ คำว่าเราย้ำเล็กน้อยเสมือนเตือนให้ตระหนักว่า คุณค่าของผู้พูดกับผู้ฟังอยู่ในระดับเสมอกันแล้ว ใช่ ถ้อยรับสั่งเยือกเย็นอ่อนโยน เธอจะต้องได้ค่าคุ้มเหนื่อยเชียวละ สำหรับวันนี้ เจ้าหญิงเอลยารูดพระธรรมรงค์จากนิ้วพระหัตถ์ นี่คือมรกตที่มีชื่อที่สุดของรูปยา ส่วนหนึ่งถูกนำไปเจียระไนเป็นสร้อยพระศอสำหรับสุลต่าน ทรงในพระราชพิธี และส่วนหนึ่งคือแหวนวงนี้ มรกตเม็ดนั้นเขียวจัดจนเกือบดำ ทว่าเม็ดใหญ่ เจียระไนเกือบกึ่งเป็นรูปไข่นกพิราบ ล้อมรอบด้วยเพชรลูกระยิบระยับ ฝ่ายที่แบมือพันไว้ด้วยผ้าขาว ยื่นมารับ มีทีท่าตื่นเต้น ตาย ทำไมงามอย่างนี้ เจ้าหญิงประทานจริงๆหรือคะ ให้แน่ๆหรือคะ ใบหน้าที่แหงนเงยขึ้นถาม มีรอยไม่แน่ใจ เจ้าหญิงเอลยาแย้มสวนน้อยๆ เอาไปเถิด คุณค่าของคนย่อมสูงกว่าของเสมอ เธอยังจะได้อีกมากนัก หาก เจ้าหญิงเอลยาเบือนพระพักตร์ไปทางช่องพระแกล งานชิ้นนี้เรียบร้อย เธอจะได้ค่าเหนื่อยอีกชิ้นหนึ่ง นอกเหนือจากค่าจ้าง จริงหรือคะเจ้าหญิง ดวงตาดำใหญ่เบิกกว้างอย่างกระหาย ถ้า คำตอบรับมีนัยบ้าง งานของเธอเรียบร้อย ต้องเรียบร้อยสิคะ คำตอบมีแววกระตือรือร้น งานใดที่ทำถวายเจ้าหญิงเอลยา จะมีคำว่าอาจจะไม่ได้เลย ทุกอย่างต้องเรียบร้อยเสมอ ประโยคนั้นเลียนถ้อยรับสั่งของเจ้าหญิงเอลยาเช่นกัน ใช่ ต้องเรียบร้อย เจ้าหญิงเอลยารับสั่ง พลางผงกพระเศียรเล็กน้อย ก่อนที่จะเสด็จจากไปอย่างเงียบๆ อามันคานเบือนพระพักตร์มาอย่างรวดเร็วเมื่อพระธิดาเปิดพระทวารเสด็จเข้ามาด้วยสีพระพักตร์หมกมุ่น หากพระอิริยาบถยังคงสงบเยือกเย็น เอลยา แน่ใจหรือลูกว่าจะเรียบร้อย ถ้อยรับสั่งแสดงความยุ่งยากปนหวั่นระแวง ก่อนที่จะลดพระสุรเสียงลง ผู้คนข้างล่างนั่น ล้วนแล้วแต่คุ้นเคยต่อองค์เทพี หากมีอะไร ประโยคนั้นขาดตอนไป เพราะทรงทราบดีว่าสมควรที่จะรับสั่งมากน้อยเพียงใด คุ้นเคย อะไรคะ ที่เรียกได้ว่าคุ้นเคย ใครบ้าง คุ้นเคยต่อคนที่ตนไม่ได้เห็นหน้าเห็นตา ถึงกระนั้น อามันคานก็ยังทอดถอนพระทัยอยู่ดี คนของเราเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือ พร้อมค่ะ แต่ คำสุดท้ายชะงัก หากพระบิดาก็ทรงได้ยินเสียแล้ว มีอะไรหรือลูก ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เจ้าหญิงเอลยาพยายามกลบเกลื่อน แต่อะไรล่ะลูก ผู้หญิงคนนั้น แกเรียกร้องค่าเหนื่อยแถมจากเราอีก เราก็ให้จนจุใจเสียก็สิ้นเรื่อง ค่ะ รับสั่ง พลางลูบนิ้วพระหัตถ์อันว่างเปล่าไปมา ดวงพักมีแววหมายมาด แต่แกก็แสดงให้เราเห็นเสียแล้วว่า ความโลภไม่เคยมีวันสิ้นสุด ฉะนั้นที่ลูกตัดสินใจไว้แล้วเห็นจะถูกต้อง อามันขานนิ่งอั้น เพราะขั้นแรกอาจจะไม่ทรงเห็นด้วยกับพระธิดา ทว่าเมื่อก้าวมาถึงแค่นี้ สิ่งที่ทำไปแล้ว ย่อมไม่สามารถหยุดยั้งได้ มือที่พันผ้าขาวไว้ เดาะแหวนมรกตวงนั้นเล่น ดวงหน้าฉายรอยยิ้มอย่างขำขันในใจ ตราบกระทั่งผู้ที่คุกเข่าจัดชายผ้า เงยขึ้นถามเสียงราวกับกระซิบ มรกตก้อนนั้นไม่เคยปรากฏว่าถูกตัดส่วนใดส่วนหนึ่งแยกไปนี่เพคะ ใช่ ส่วนที่ใหญ่ที่สุด ณ บัดนี้ ประดับอยู่บนมงกุฎแห่งฟาโรห์ของรูบายา ที่เก็บอยู่ณวิหารโน้น ส่วนหนึ่งเป็นสร้อยพระศอ แต่ไม่ใช่เส้นที่สุลต่านทรง แต่เป็นเส้นที่มีผู้นำไปถวาย เป็นบรรณาการแห่งสุริยเทพนานมาแล้ว สำหรับแหวนวงนี้ คนพูดเดาะแหวนขึ้นสูง แล้วรับไว้อย่างมิได้เห็นค่าแม้แต่น้อย คือแหวนธรรมดาธรรมดาวงหนึ่ง ค่าน้อยกว่าของราคาน้อยที่สุดในวิหารสุริยเทพด้วยซ้ำไป ว่าแล้วมือที่พันด้วยผ้าขาวก็วางแหวนวงนั้นลงในมือของผู้ที่คุกเข่าอยู่ใกล้ๆ เราให้เจ้า ไม่ใช่เป็นค่าจ้างเหนื่อย ไม่ใช่ด้วยอย่างอื่น แต่เพราะเรารักเจ้า วิธีพูดนั้นสั้นๆ หากจับใจคนฟัง เพราะคำว่าเรารักเจ้า หางเสียงไพเราะอ่อนโยนอย่างจริงใจ พระแม่เจ้า ในความรักไม่ต้องการสิ่งใด คำกราบทูลเบาสั่นสะท้าน ทว่ามือที่หุ้มผ้าไว้ วางลงบนศีรษะอีกฝ่ายหนึ่ง เรารู้ แต่เรารักเจ้า เรามีสิ่งใด เราย่อมคิดถึงคนที่เรารักและรักเรา ถูกละ เรามีสิ่งที่มีค่ามากกว่านี้ แต่ก็ไม่ใช่สิทธิของเราที่จะให้แก่ผู้ใด ทว่าแหวนวงนี้เป็นค่าเหนื่อยของเราโดยชอบธรรม เราจึงให้แก่เจ้า รับไว้ เดี๋ยวเราจะต้องมีงานทำกันอีก เสียงเคาะทวารเบาๆ ทำให้บุคคลทั้งสองสงบปากคำโดยเร็ว พร้อมกันนั้น ผู้ที่เจ้าหญิงเอลียาทรงรู้จักในนามของมิสนอร่า ก็ตวัดผ้าขาวบางเบา คลุมลงโดยเร็ว บานทวารหนาหนักเปิดกว้าง ขบวนของผู้ที่แต่งเต็มยศก้าวผ่านเข้ามา กรมวังในชุดสีแดงแกมทอง ทรุดราบลง ทำความเคารพ เมื่อประสบกับร่างระหงในชุดขาว ที่ประทับเด่นเป็นสง่า อยู่ในท่าละไม้คล้ายมัมมี่ ที่ถูกยกมาวางไว้ โดยมีนางทาสหมอบราบอยู่เบื้องพระบาท เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ เสียงมโหระทึกกึกก้อง บานทวารที่เปิดเป็นทอดๆไปสู่มุกเด็ด แย้มกว้างเป็นลำดับ เสียงอะไรอย่างหนึ่งกังวานขึ้น ท้ายสุดจึงเป็นเสียงสวดมนต์ประสานกัน สะท้อนก้องกังวานไปทั่ว เจ้าหญิงเอลยากัดริมพระโอษฐ์นิดๆ ก่อนที่จะหันไปทูลพระบิดาเบาๆ ไปเถอะค่ะพ่อ งานของเราเริ่มแล้ว เอลยา สุรเสียงอามันขานสะท้านเล็กน้อย หากองค์เทพีเสด็จมาจริงๆ นั่นเป็นหน้าที่ของลูก โอ้พระแม่เจ้า ท่ามกลางความหวั่นพระทัย อามันคานได้หลุดพระโอษฐ์ออกมาในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ บริเวณลานหินอันกว้างใหญ่นั้น แน่นขนาดไปด้วยผู้คน เสียงสวดมนต์ประสานกันกระหึ่มก้อง แสดงถึงศรัทธาอันมหาศาล ดวงตาทุกคู่ แหงนเงย จับอยู่ที่จุดเดียวกัน คือบานประตูโค้งเหนือมุกเด็ด ที่ยื่นลอยออกมาด้านหน้า พาดพรมทอด้วยมือพื้นขาว ยกดอกเป็นรูปดวงอาทิตย์ และดวงจันทราเสี้ยว อันเป็นสัญลักษณ์ของนักบวชนิกายสุริยเทพ ทันทีที่สุดเสียงประโคม เสียงระฆังแก้วก็กังวานใสขึ้น คราวนี้เสียงต่างๆ เงียบหายเป็นปลิดทิ้ง ราวกับณที่นั้นไม่มีผู้คนอยู่เลย บานประตูโค้งสีทองเปิดออกกว้าง วรองค์สูงระหงในชุดขาว เสด็จออกมาประทับยืนเด่นตระหง่าน ในท่าที่คุ้นตาผู้ศรัทธาดี หากถึงกระนั้น คราวใดที่จะได้ประสบพบเห็น ทุกคนก็ไม่วายเกิดความรู้สึกตื้นตันอย่างประหลาด ร่างในชุดขาวประทับตัวตรงนิ่ง ราวกับจะให้ทุกคนประจักษ์ชัดแก่ตา ครั้นแล้วหัตถ์ขวาจึงยื่นออกมาช้าๆ ทันทีนั้น ท้องฟ้าที่กระจ่างแจ่ม กลับมัวสลัวลงฉับพลัน ลมเย็นกระโชกมาโดยแรง เร่งให้เสียงสวดมนต์กระหึ่มก้องขึ้น เจ้าหญิงเอลยายืดพระองค์ตรง กวาดสายพระเนตรไปเบื้องล่าง สีพระพักตร์ค่อนข้างเคร่งเครียด อย่างเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งจะชี้ขาดถึงความสำคัญขององค์เองในอนาคต หากชอบพอดคาสต์นี้ช่วยกดไลค์ กดติดตามและแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านที่กดแล้วขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ